สวัสดีครับผม วันนี้มาเย็นนะครับ เมื่อวานนี้ไม่ได้ถ่ายนะครับผม เพราะว่าไปเที่ยวนะครับ ตั้งแต่เช้าเลยนะครับ ก็ผมล้างไส้กรองไปแล้วนะ แต่ว่าน้ำขุ่นนะครับ ผมเลย เอ่อ ยังไม่ให้หัวอาหารมันเนาะ เพราะว่าถ้าให้ไปเดี๋ยวมันจะขุ่นยิ่งกว่าเดิม มันจะเน่านะครับ กลิ่นยังไม่มีนะ กลิ่นยังไม่มี ก็เดี๋ยวอาจจะเปลี่ยนน้ำให้มันเนาะ เปลี่ยนน้ำให้นะครับ ก็เดี๋ยวใช้น้ำที่ได้จากคลองนี่แหละ มันน่าจะมีน้ำที่ตก ตกค้างอยู่ใน ใน ใน ในท่อนะครับ แล้วก็ผมขอพูดเรื่องนึงเนาะ เอ่อ วันนี้นะครับผมได้ อ่า ฝนมาแล้วนะครับ ฝนหรือรถบรรทุก อ๋อ รถบรรทุกนะครับผม นึกว่าเสียง นึกว่าเสียงฟ้าร้องนะครับ เสียงรถบรรทุกเนาะ ก็พอดีผมได้เจอผึ้งหลวงไว้หนึ่งรังนะครับ แต่ว่าตอนที่เจอเนี่ยมันยังอ่อนอยู่ ผมเลยปล่อยไว้สองอาทิตย์ เอ่อ วันนี้กลับไปดูนะครับ เพราะว่ามันครบ มันครบกำหนดที่จะตีได้ละ ผมกลับไปดูนะ เรียบร้อยครับ เขาเอาไปเรียบร้อยนะครับ รอยใหม่ๆเลยครับ น่าจะเมื่อวานนี้เรียบร้อยเลยครับ ก็เสียดายนะครับ เสียดายแต่ไม่ใหญ่มาก ไม่เป็นไรนะครับผม ก็ผมขอฝากนิดนึงนะครับ อ่า ถ้าใครที่หาผึ้งอยู่ในละแวกที่ผมหานะครับ ถ้าคุณดูคลิปผมอยู่ ก็อย่าว่ากันนะครับ ถ้าผมตีตัดหน้าหรือว่าอะไร เพราะว่าของแบบนี้มันไม่ใช่ มันไม่ใช่มีเจ้าของนะครับ มันไม่มีเจ้าของนะฮะ มันเป็นผึ้งหลวงนะครับ มันไม่ใช่ผึ้งเลี้ยงนะครับ ของแบบนี้ไม่มีเจ้าของนะครับ ถ้าใครเจอตีก่อนก็ได้ก่อนนะครับ คืออย่างเช่นผมเนี่ย ผมคิดว่าผมเจอคนแรกนะครับ เพราะว่าผมเจอตั้งแต่มันมาเกาะเลยนะครับ มันจะมีคลิปอยู่ที่ผมถ่ายให้ดูนะฮะ ว่าผึ้งมันมาเกาะตรงคอนนะครับ ยังไม่ทำรังแน่นอน ผึ้งมาเกาะแน่นอน ผึ้งมาอยู่แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมน่าจะเห็นคนแรกเลยนะครับ แต่ผมก็รู้แหละว่ามัน มันอ่อนมากๆ มันเพิ่งมาอยู่นะครับ ก็เลยปล่อยไว้นะครับ สองอาทิตย์ เอ่อ ปรากฏว่าวันนี้ไม่เหลือแล้วนะครับ ก็ต้องบอกนิดนึงเนาะ ก็ ถ้าผมตีตัดหน้าใครก็อย่าว่ากันนะครับผมอย่าว่ากัน เพราะว่าของพวกนี้มันไม่มีเจ้าของเนาะ เจอใครเจอใครได้นะครับ ใครเจอก่อนก็ได้ก่อน ใครเจอที่หลังก็อดนะครับ เพราะฉะนั้นคือผมจะตีนะครับ ถ้ามันมีพอมีรังผมจะตีเลย ผมจะไม่ปล่อยเอาไว้นะครับ เพราะว่าของพวกนี้หายากนะครับ เป็นของที่หายาก ไม่ได้หากันง่ายๆ ไม่ใช่มิมนะครับ บ้านผมค่อนข้างหายากนะครับ คือไม่ใช่ว่าขี่ๆไปแล้วจะเจอไม่ใช่นะฮะ คือบางอย่างบางบางทีเนี่ย บางทีก็ฟุกนะครับ ขี่ขี่รถอยู่เนี่ย ก็เจอ บางทีก็เจอแบบนั้น แต่บางทีผมก็ต้องตามนะครับ ตามตัวตามจากแหล่งน้ำตามจากดอกไม้นะครับ เหมือนกับพรานที่ที่อื่นเขาทำกันนั่นแหละนะครับ ก็ตามตามนั่นแหละนะครับ ประมาณนั้น ก็เดี๋ยวผมอาจจะเปลี่ยนน้ำก่อนเนาะ เนาะอย่าไม่พูดเยอะแล้วนะครับ ขอเปลี่ยนน้ำแล้วกันนะครับผม เพราะว่า ไม่อยากเสี่ยงนะครับ ก็ต้องดูแล เลี้ยงมันแล้วก็ต้องดูแลนะครับผม โอเค เดี๋ยวมาพูดต่อนะครับ เปลี่ยนน้ำก่อน